สวัสดีครับผม พบกับช่องจารย์สุขอีสานไทโส้ครับผม หลังจาก เย็นมาแล้วครับผมเราก็จะหาเมนูกับข้าวกินเย็นกันครับ ตอนนี้จารย์สุขก็ <coughs> หุงข้าวไว้ก่อนครับผม หุงข้าวไว้อยู่ ข้าวใหม่ครับข้าวใหม่ ข้าวใหม่ ว่าจะเป็นน่าจะเป็นเมนูไก่ครับวันนี้ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นไก่อะไรครับ ไก่ นี่ จารย์สุขแช่น้ำมาอยู่ครับ แช่น้ำไว้ก่อนครับ เดี๋ยวนึกเมนูก่อนครับว่าจะทำเมนูอะไรครับ เดี๋ยวรอลุ้นเมนูกันอีกทีหนึ่งครับผม นี่ครับผมไก่ของ เราก็โอ้โห นี่ครับ ตัวกำลังสวยงามเลยครับผม นี่พี่น้อง สวยงามเลยครับ เดี๋ยวมานึกเมนูด้วยกันครับว่าจะทำเมนูอะไร ข้าวที่จารย์สุขนึ่งไว้ก็โอ้โห ก่อนขึ้นละสุกแล้วครับผม เดี๋ยวขออนุญาต พลิกเข่ากันครับ ครับผมไก่จารย์สุขก็สับไว้เรียบร้อยแล้วครับผม สับไว้เป็น ชิ้นเป็นชิ้นเป็น ตอนครับเป็นตอนแล้วก็ สมุนไพรเครื่องเคียง ข่าตะไคร้ใบมะกรูดกระเทียม พริกไทยเม็ดเดี๋ยวจารย์สุขก็ตำ เพื่อทำการหมักอีกทีนึงครับ โอเคครับขออนุญาตตำก่อนครับ นี่ครับผมไก่ของเราก็ได้ทำการหมักไว้แล้วครับ เดี๋ยวรอสักครู่ครับให้ เข้าน้ำเข้าเนื้อก่อนสัก15 นาที เดี๋ยวมาติดตามรับชมด้วยกันอีกทีนึงครับผม ไก่ของเราก็นี่แหละครับเดี๋ยว นึ่งสักประมาณดูแล้วน่าจะ30 นาทีถึง1 ชั่วโมงนะครับผม เป็นไก่ผู้ครับเป็นหนุ่มอยู่ครับผมไก่บ้าน โอเคครับผมได้รับชมกันอีกทีนึงครับ สับเสร็จเรียบร้อยครับผมโอ้โหน่าจะสุกเลยครับประมาณชั่วโมงนึงครับผม ประมาณ1 ชั่วโมงโอ้โห ห่อนๆเลยครับร้อนๆเลย นึ่งไก่บ้านครับ โอบสมุนไพร มาครับมากินข้าวกับจารย์สุขครับผมเด็ดๆเลยครับวันนี้ แซ่บๆหลายๆครับ มาพี่น้อง เดี๋ยวมาซิมมันก่อน นึ่งไก่ เดี๋ยวมาซิมมันก่อนพี่น้อง ว่ามันเด็ดไหม ดูปีกมันก่อน ซิมปีกมันก่อนเนาะ ไก่ ตัวนึงเลยครับ ซิมมันก่อน
ซิม
มาซิมครับมาซิมกัน มาแอมกันครับผม มาแอมทำไมจะกินเนาะ
จิ้ม
สะโพกสะโพก
ตอนเช้าอยู่บ่
โอเคครับผมทีนี้จารย์สุขก็จะขอกินข้าวแล้วครับผม โอเคครับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้จารย์สุขด้วยนะครับผมโอเคครับ สวัสดีครับ
หุงข้าวเอา